สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเลขเข้าเตรียมปีห้าสี่ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้มีพิมพ์ผิดนิดนึงขอโทษด้วยนะครับ ก็คือ จะอ่านโจทย์ให้ฟังว่า สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยมุม บี เอ ซี เท่ากับ เก้าสิบ องศา ด้าน เอ ดี ตั้งฉากกับด้าน บี ซี ที่จุด D อัตราส่วนของ บี ดี ต่อ ซี ดี เท่ากับ หนึ่งต่อสาม แล้วเขาถามอัตราส่วนของ เอ บี ต่อ เอ ซี ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้โจทย์เรขาคณิตอะสิ่งที่เราต้องทำสิ่งแรกก็คือต้องวาดรูปนะครับ ก็วาดรูปตามที่เขาบอกว่า มีสามเหลี่ยมมุมฉาก ใส่มุมฉากให้ด้วย แล้วเขาบอกว่า บี เอ ซี ตั้งฉากนะครับ ก็ บี เอ ซี เป็นมุมฉาก แล้วเขาให้ว่า เอ ดี อ่ะตั้งฉากกับ บี ซี เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ลากไป ว่ามันตั้งฉาก ตรงนี้ก็เป็นจุด D เขาบอกว่า บี ดี ต่อ ซี ดี อ่ะเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งต่อสามนะครับ เพราะฉะนั้น บี ดี ตรงเนี้ย พี่ให้เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ จะได้ว่า เอ ซี และ ซี ดี ตรงเนี้ยพี่ให้เป็น สาม เอ็กซ์ แล้วเขาถามอะว่าอันเนี้ย ต่อเนี้ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จะมาสรุป เกี่ยวกับสามเหลี่ยมให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับว่าเนี่ย ไอ้สามเหลี่ยมเนี้ย ปัญหาสามเหลี่ยมทั้งหมด คือสามเหลี่ยมอ่ะปัญหาสามเหลี่ยมจะแบ่งออกเป็น สองอย่างก็คือ ถามด้าน กับถามพื้นที่ อ่ะมาถึงถามด้าน ถามด้านอ่ะ มันก็จะมีว่าถามด้านไปเลย ถามเป็นเลขไปเลย กับถามเป็นอัตราส่วน ที่เขาถามเยอะๆนะครับ ส่วนถามพื้นที่เนี่ย เรามีสูตรอะไรบ้างที่จะไปถึงพื้นที่ของสามเหลี่ยมที่เราเรียนน่ะก็คือหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสอง คูณกับฐาน คูณกับสูงนะครับ อันนี้คือสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งอะไร ก็คือเนี่ยสูตรนี้น้องเคยเห็นไหม S S ลบ A S ลบ B S ลบ C โดย S เท่ากับ A บวก B บวก C หารสอง เนี่ยครับ หลักๆแล้วถามพื้นที่อ่ะ มอต้นยังไม่ได้เรียนตรีโกณ ตรีโกณมปลายอ่ะมันจะสามารถหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมได้อีก หาพื้นที่อ่ะเราจะใช้อยู่สองสูตรนี้แต่สูตรนี้จะเป็นสูตรหลักเลยเพราะสูตรนี้ จะใช้ในกรณีพวกนี้เท่านั้นแบบ สามเหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้แล้วให้ด้านทั้งสามด้านมานะครับ ก็พอ ข้อนี้เป็นถามด้านพี่ก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังอีกว่า ถามด้านเนี่ย มีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือ เล่นเกี่ยวกับสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากอะน้องคิดถึงอะไรพีทาโกรัสใช่ไหม พีทาโกรัส พีทาโกรัสเนี่ยจะเป็นการเล่นเกี่ยวกับด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่ง เราพูดว่าด้านแสดงว่าข้อมูลที่เรารู้ว่าต้องเป็นด้านแน่นอน ต้องเป็นด้านเนี่ยสักด้านหนึ่ง เพื่อที่เราจะมาเข้าสูตร a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองใช่ไหม คือพีทาโกรัสอะถ้าเราไม่รู้มุมเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเราจะนึกถึงพีทาโกรัส แต่ถ้าสมมุติ ถ้าหากว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันแต่เราเกิดรู้มุมอะ ที่เราคิดถึงอะจะเป็นตรีโกณ ในการแก้ปัญหานะ แต่ถ้าสมมุติอันนี้คือกรณีสามเหลี่ยมมุมฉากนะ ตรีโกณก็ไซน์คอสแทนนะไซน์ คอส แทน แต่ในกรณีที่ไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉาก เราจะคิดยังไง เป็นสามเหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้ ที่เราเคยเรียนมา ตั้งแต่ประถมถึงม.ต้นเลย ก็คือ สามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการ สามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ เท่า กัน ทุกประการ อ่ะ อันนี้คือหนึ่งนะ เราอาจจะใช้สามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการในการแก้ปัญหาโจทย์ สองคือ นี้สำคัญมากเลย สามเหลี่ยมที่มีมุม สามเหลี่ยมสองลูก ที่มีมุมเท่ากันหมด ก็คือสามเหลี่ยมคล้าย นะครับ อ่ะ อันนี้คือการแก้ปัญหาสามเหลี่ยมทั้งหมด ซึ่ง น้องบางคนอาจจะบอกว่า เนี่ยมีเต็มไปหมดเลย เราจะทำยังไงดีในการแก้ปัญหาโจทย์แต่ละข้อ น้องก็ต้องคิดว่า ที่โจทย์ให้มามีด้านเป็นสามเหลี่ยมอะไรก่อน ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็คิดถึงสองอย่างก็คือพีทาโกรัสกับตรีโกณ พีทาโกรัสใช้ก็ต่อเมื่อรู้ด้านแต่ไม่รู้มุม แต่ถ้าเราเกิดรู้มุมและเป็นมุมที่เรารู้จักก็คือ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ องศา เก้าสิบ หรือศูนย์ เราจะใช้ตรีโกณ อ่ะ อันนี้พอเข้าใจแล้วนะ ถ้าสมมุติ ที่เขาให้มาไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉาก และเป็นการถามปัญหาเกี่ยวกับถามด้าน ที่เราจะทำอ่ะก็คือสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการ หรือสามเหลี่ยมคล้าย อันนี้คือสรุปรวมๆของปัญหาสามเหลี่ยมนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาทำข้อนี้ให้ดู อ่ะ รูปพี่ใช้รูปเดิมนะ ก็คือที่เขาบอกอ่ะ พี่ก็ใส่ที่เขาบอกมาไว้ในโจทย์หมดแล้ว นี่ และที่เขาถามคืออัตราส่วนใช่ไหม เรามีทางไปสู่คำตอบอะไรบ้าง ก็คือหาอัตราส่วนของ อันเนี้ยกับอันเนี้ย ซึ่งเราจะหาด้านนี้กับด้านนี้ได้อะน้องบางคนอาจบอกอ่ะหนึ่งคือ พีทาโกรัส แต่อันเนี้ยเรารู้น้อยไป เรารู้แค่ด้านเดียวเอง และเราจะมาหาอันนี้สองอันน่ะ ซึ่งเราจะไม่ได้ใช้ข้อมูลของอันเนี้ย เพราะฉะนั้นทฤษฎีบทพีทาโกรัสตกไป อันนี้อะไรอีก เขาไม่ได้บอกเกี่ยวกับมุมเลย เพราะฉะนั้นน่ะตรีโกณก็ตกไป อ่ะ เราก็พีทาโกรัสกับตรีโกณตกไปแล้ว เราก็จะเหลือสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมคล้าย เราก็มานั่งวิเคราะห์ว่า อ่ะ พี่กำหนดให้มุมเนี้ยเป็นมุม A แล้วกัน ให้มุมเนี้ยมุม B เพราะเป็นตัว B มุมนี้มุม C นะ เพราะเป็นตัว C อันนี้มุมฉากนะ น้องก็เห็น อันนี้มุมฉากด้วยนี่นะ อันนี้เป็นมุม B ดังนั้นอันเนี้ยต้องเป็นมุม C สิ น้องบางคนอาจยังไม่ทัน อ่ะ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะ จะได้ว่า B บวก C ได้มุมฉากได้เก้าสิบองศา เพราะบวกกับเก้าสิบได้หนึ่งร้อยแปดสิบเป็นรอบสามเหลี่ยม อันนี้ก็เป็นมุมฉากเหมือนกัน เพราะโจทย์ให้มา B แสดงว่าอันเนี้ยต้องเป็น C แน่นอน ในทาง เหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องเป็น B แน่นอน ทีนี้เรารู้มุม แต่มุมที่เรารู้ไม่ใช่มุมที่เรารู้จัก ที่เราจะทำได้อะก็คือสามเหลี่ยมคล้าย นี่สามเหลี่ยมคล้าย เพราะว่ามันมุมเท่ากันหมดเลย แล้วก็คิดก่อนว่า อ่า แล้วเราจะทำยังไง เขาต้องการด้านนี้กับด้านนี้ พี่ก็กำหนดว่า กำหนดก่อนนะ พบว่า สามเหลี่ยม เอารูปเล็กก่อน A B D คล้ายกับสามเหลี่ยมอะไร คล้ายกับสามเหลี่ยม A D C พี่ได้ว่าด้านตรงข้ามมุม C อ่ะ คือด้านนี้ ต่อด้านตรงข้ามมุม C ก็คือ พี่กำหนดก่อนให้ด้านเนี้ยเท่ากับด้าน M นะ พี่จะเอาด้านตรงข้ามมุม C มาหารกัน ก็จะได้ว่าด้านตรงข้ามมุม C ของสามเหลี่ยม เอ บี ดี เท่ากับ x ด้านตรงข้ามมุม C ของสามเหลี่ยมเนี้ยเท่ากับ m ส่วนด้านตรงข้ามมุม B ตรงเนี้ยเท่ากับ m ของสามเหลี่ยมเล็กนะ ตรงข้ามมุม B ส่วนอันเนี้ยตรงข้ามมุม B เท่ากับ สาม เอ็กซ์ พี่จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ กำลังสองเท่ากับ m กำลังสอง พี่จะได้ว่า m อ่ะ มีค่ากับ รูท สาม คูณ x พออย่างนี้ได้แล้ว พี่รู้ m ตรงนี้แล้ว ในเทอมของ x พี่สามารถหา เอ บี ได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส และพี่สามารถหา เอ ซี จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้เหมือนกัน แล้วพี่ก็เอาคำตอบของ เอ บี ที่หาได้ ส่วน เอ ซี ที่หาได้ก็เป็นคำตอบแล้ว แต่เราสามารถทำอีกแบบหนึ่งก็ได้เหมือนกันว่า เราจะหาจากสามเหลี่ยมคล้ายเลย โดยพี่พบอีกแล้ว พบว่า สามเหลี่ยม A B D คล้ายกับสามเหลี่ยมใหญ่เลย คือ A B C อ่ะ เขาต้องการ เอ บี ที่โจทย์ต้องการก็คือ เอ บี ต่อ เอ ซี ใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ เอ บี คือด้านตรงข้ามอะไร เอ บี คือด้านตรงข้ามมุม C พี่ก็ได้ว่า เอ บี ต่อ เอ ซี คือด้านตรงข้ามมุม B นะ เท่ากับ อันเนี้ยเป็นด้านตรงข้ามมุม C ใช่ไหม แล้วสามเหลี่ยมเล็กตรงข้ามมุม C อ่ะเท่ากับ x ส่วน เอ ซี อ่ะ เอ ซี คือด้านตรงข้ามมุม B ด้านตรงข้ามมุม B อันเนี้ยเท่ากับ m ตรงเนี้ยเท่ากับรูท สาม x เพราะฉะนั้นคำตอบอ่ะเท่ากับหนึ่งต่อรูทสาม ซึ่งตรงกับช้อย มันไม่มีช้อย แสดงว่า เนี่ยมันจัดรูปได้อีก เราคูณรูทสามทั้งบนทั้งล่างจะได้รูทสามต่อสาม ทีนี้เราไปดูช้อยว่ามันมีช้อยหรือเปล่า นี่รูทสามต่อสามช้อยตอบข้อหนึ่งครับ อ่ะพี่สรุปให้ฟังใหม่นะ ก็คือพี่วาดรูปเสร็จ แล้วพี่ก็มาสอนเกี่ยวกับปัญหาสามเหลี่ยมว่าที่เขาถามหลักๆอ่ะมีถามสองอย่างก็คือถามด้านกับถามพื้นที่ ถามพื้นที่อ่ะเราก็ต้อง มีอยู่สองสูตร ถ้าเขาถามพื้นที่เราก็พิจารณาว่าเรารู้อันไหนสิ่งที่เราต้องการหาคืออันไหน และพอเราต้องการหามันก็จะเป็นด้าน เพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวโยงกัน แล้วทีนี้พอถามด้านอ่ะเราจะมีทฤษฎีบทพีทาโกรัสกับตรีโกณ พีทาโกรัสจะใช้ก็ต่อเมื่อ เรารู้ประมาณสองด้านเราต้องการหาด้านที่สามเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ตรีโกณอ่ะเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเรารู้มุมเราเจอมุมที่เรารู้จักอย่างเช่นมุมสามสิบมุมสี่สิบห้ามุมหกสิบ และเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เราจะใช้ตรีโกณ ส่วนถ้าเราเจอสามเหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เราจะมีอยู่สองอย่างที่ใช้ก็คือสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการและสามเหลี่ยมคล้าย แต่ถ้าเราเจอโจทย์ประยุกต์อ่ะเราจะเจอสามเหลี่ยมแบบนี้แต่ถ้าเราลากลงมาแล้วเป็นมุมที่เรารู้จักอ่ะเราจะใช้ตรีโกณประยุกต์กันก็ได้แต่ว่าพี่อยากให้น้องเข้าใจ concept ก่อนว่า เนี่ยมันมีอยู่แค่สี่เรื่องให้เราแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรขาคณิตเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นมันไม่พ้นสี่เรื่องนี้หรอก แล้วก็มาวิเคราะห์รูปนี้ว่า อ่ะ มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมเรามีอยู่สองอย่างคือพีทาโกรัสกับตรีโกณ ซึ่งพีทาโกรัสเนี่ยเราพบว่าเรารู้ด้านน้อยไปเพราะฉะนั้นพีทาโกรัสตกไป ตรีโกณเราไม่รู้มุมที่เรารู้จักเลยเพราะฉะนั้นตกไป สามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการ พี่หาสามเหลี่ยมที่มันเท่ากันทุกประการไม่เจอเลยเพราะฉะนั้นที่เราเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือ สามเหลี่ยมคล้าย เราก็ค่อยๆไล่มุมอ่ะเราจะรู้ว่า เราจะพบสามเหลี่ยมคล้ายอ่ะอยู่สามรูปก็คือ A B D ก็คือสามเหลี่ยมรูปเล็กนี้กับ A D C สามเหลี่ยมรูปนี้กับ A B C อ่ะสามอันเนี้ยมุมมันเท่ากันหมดเลยมันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันหมดเลย พี่ก็มาคิดสามเหลี่ยมคล้ายตามหลักของสามเหลี่ยมคล้าย นี่เราก็จะได้ไปสู่คำตอบของมัน ซึ่งคำตอบตรงกับช้อยหนึ่งนะครับ น้องก็ถ้าเจอโจทย์เรขาคณิต เกี่ยวกับสามเหลี่ยมก็ค่อยๆไล่ไปทีละเรื่องว่าเราควรใช้เรื่องไหนเนี่ยอย่างเมื่อกี้ พอพี่หาตรงนี้ได้อะ พี่สามารถใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสอะในการหา เอ บี กับ เอ ซี ต่อได้แต่ว่าพี่มองว่าถ้าใช้อันเนี้ยจะเร็วกว่า พี่ก็เลยใช้อันนี้เพราะฉะนั้นอะ เราก็ ต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำไปเรื่อยๆนะครับและเลือกใช้ว่าอันไหนอะสะดวกที่สุดโอเคครับ